โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการสรุปตลาดสั้นและหุ้นรายตัว EP 6 โดยเพจทำกำไรหุ้นและราคา by ราคาและ Volume by PV Trader ตอนนี้จำชื่อเพจตัวเองผิดแหละอีกแล้วนะครับเนี่ย สวัสดีครับ ก็มีประเด็นสำคัญนะครับที่ ผมคิดว่าวันนี้เป็นประเด็นสำคัญ ประมาณ 6 เรื่องด้วยกันนะเรื่องแรก ก็คือเซตนะครับยืนยันการจบขาลงละนะครับแต่ว่า ตอนนี้มันเป็นช่วงที่ข่าวดีเต็มตลาดไปหมดเลย จากหลายๆเรื่องนะครับผมมองว่าอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันไม่ใช่ว่าขึ้นเห็นตลาดขึ้นแรงเห็นข่าวดีเยอะแล้วจะมาจั่วแบบซื้อราคาสูงๆเงี้ยคือมันไม่ใช่จุดซื้อที่ดี ไม่ใช่การซื้อที่ถูกต้องอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ มีข่าวดีก็จริงแต่ถ้าจุดซื้อมันไม่ได้เปรียบ ก็อย่าทำนะครับเพราะว่า ระวังสิ่งที่จะตามมาคือเรื่องของ Sell on fact นะครับเวลาข่าวดีมันออกมาสู่สาธารณชนพร้อมกันหมดแล้วเนี่ยคือมันไม่มีเรื่องอะไรจะเล่น มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะโดนเทหรือว่าโดนขายทำกำไรออกมานะครับ แล้วก็ คืนนี้นะครับเป็นคืนที่ Dow Jones เนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ 1,670 จุดหรือว่าบวกประมาณเกือบๆ 6% เดี๋ยวไปดูกราฟกันอีกทีนึงนะครับถือว่าบวกแรงมาก ก็มี2ปัจจัยคือเรื่องของผลวัคซีนนะครับที่ให้ประสิทธิภาพมากกว่า 90% ซึ่งมากกว่าสิ่งที่คาดหวังไว้อยู่ที่ 75% อันนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีนึงนะครับ ราคาทองคำเนี่ยก็สวนทางกับทิศทางของตลาดเพราะว่า เมื่อทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายเนี่ย สินทรัพย์เสี่ยงประเภททองคำเนี่ยจะถูกเทขายออกมานะครับวันนี้ก็เห็นทองคำร่วงลงมาประมาณ80เหรียญลบไป 4% นะครับเป็นการขึ้นล้มเหลวแล้วก็เปลี่ยนฝั่งเป็นขาลงละเรียบร้อยนะครับ ต่างชาติกลับมาซื้อหุ้นไทยเป็นครั้งแรกในรอบ หลายเดือนที่ซื้อหนักถึงประมาณ 2,200 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีการปิดทำกำไรฝั่งรองไปบ้าง ส่วนหุ้นตัวที่ผมชอบ วันนี้อาจจะไม่ลงหุ้นการบ้านอะไรเยอะนะครับแต่คือหุ้นมันขึ้นเยอะหุ้นมันขึ้นหลายตัว ในตลาดเนี่ยมันจะหยิบการบ้านมาเฉพาะเจาะจงค่อนข้างยากเหมือนกันก็เลยหยิบมาแค่ 2-3 ตัวนะครับที่เห็นว่า แท่งเทียนมันปิดค่อนข้างสวยปิดขึ้นมาเป็นแท่งแรกอันนี้ก็จะเห็นว่ามี SPCG ICHI แล้วก็ LEO นะครับเนี่ย แล้วก็หุ้นรายตัวเนี่ยทยอยประกาศงบการเงินไตรมาส 3 ออกมาแล้วหลายตัวก็โตมากกว่า 50% แบบ Q on Q year นะครับอันนี้ก็ต้องมาไล่ดูทีนึงว่าตัวไหนที่กราฟยังสวยนะส่วนหุ้นบางตัวที่ประกาศผลการดำเนินงานออกมาเนี่ยมันโตน้อยกว่าคาดนะครับหรือว่า ผลประกอบการออกมาไม่ดีเนี่ยก็จะเห็นอาการถูกเทขายออกมานะครับอย่างเช่น MGT หรือว่า TACC ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราคุยกันหัวข้อแรกก่อนนะครับหัวข้อแรกก็คือเซตยืนยันการจบขาลงนะครับ สิ่งที่ยืนยันการจบขาลงของเซตตอนนี้นอกจากเรื่องของฟันโฟนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำ new high ได้แล้ว วันก่อนที่เราคุยกันในไลฟ์ใช่ไหมครับว่าตลาดเนี่ยมันจบขาลงแล้ว แต่ว่ามันจะกลายเป็นขาขึ้นหรือยังเนี่ยต้องรอเบรกตรงนี้ ก็คือประมาณ 18 1284 โดยประมาณนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยตัว Index เองก็สามารถทะลุขึ้นไปได้แล้ว คือมี New High แล้ว แต่ก็ยังปิดแบบปิ่มๆ ผมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเปิดกระโดดขึ้นไปอีกชุดหนึ่ง หมายความว่า Index เนี่ยมันจบขาลงตรงนี้ แล้วก็เริ่มเข้าสู่เงื่อนไขของขาขึ้นแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันมี New High ละถูกไหมครับราคามี New High RSI ก็เป็น Convergence ขึ้นมานะครับ ก็คือเสริมกันและกัน ราคาแข็งแกร่ง Indicator แข็งแกร่งด้วย ส่วนเป้าหมายของการเด้งรอบนี้ของ Set Index นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะมีแนวเด้งอยู่ที่ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเคยเป็นแนวรับในอดีต ผมเลยให้แนวเด้งตรงนี้ก่อนก็คือ ราคาเป้าหมายของการเด้งรอบนี้ของ Set Index อยู่ที่ 1,300 กับอีก 10 จุดนะครับ คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเห็นการขึ้นไปทดสอบ แล้วก็อาจจะเบรกขึ้นไปได้นะครับ ส่วนระยะกลางเนี่ยระดับถัดไปก็อยู่ตรง 1380 นะครับ ก็คือกลับไปที่กรอบบน กลับมาที่แนวต้านแรกก่อน แล้วกลับไปที่แนวนี้ สุดท้ายถ้าตลาดมันจะขึ้นแบบจริงจัง แล้วจะกลับไป 1450 อันนี้ก็จะเป็นราคาเป้าหมายสุดท้ายที่เราจะมองนะครับ ประมาณช่วงสองเดือนที่เหลือต่อจากนี้ครับก็ลองตามไปดู ส่วนจุดที่ตลาดจะพัง ถ้าตลาดจะกลับมาพังอีกรอบนึงก็คือ ผมมองว่า ตรงนี้นะครับ ตรง 1250 เนี่ยไม่ควรลงมาหลุดละ เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันเบรกกลับขึ้นมาแล้วก็ยืนประมาณ 1250 แล้วก็ขึ้นต่อ ถ้ามันหลุด 1250 เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่กลับมาลดพอร์ตนึกออกนะครับอันนี้อัปเดตสั้นๆเนาะ ก็คือภาพรวมเนี่ย break trend line ขาลงไปแล้ว แล้วก็มี new high ทะลุ 12 เท่าไหร่ครับ 1280 ไปแล้วพรุ่งนี้น่าจะเปิดกระโดดขึ้นต่อ แต่ว่ามันมีแนวต้านย่อยที่รอขึ้นไปทดสอบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ 1,300 กับอีก 10 จุดตรงนี้จะเป็นแนวที่รอขึ้นมาทดสอบ แล้วก็ระวังสัญญาณขาย หรือว่าอาการที่เรียกว่า sell on fact นะครับ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ผมอยากจะเตือนไว้ก็คือตอนนี้ข่าวดีมันเต็มตลาดก็ระวัง sell on fact ที่จะตามมาด้วยนะครับ ก็แถวๆบริเวณ SET Index 1,300 จุดเนี่ยส่วน Dow Jones นะครับ Dow Jones ตอนนี้แป๊บหนึ่งนะครับ Dow Jones ตอนนี้ขยับขึ้นมาค่อนข้างแรง ก็จะเห็นว่าบวกอยู่ประมาณ 1,600 กับอีก 70 จุด หรือเกือบๆ 6% นะครับ ตัวดาวฟิวเจอร์เองเนี่ย ก็มี new high แล้วเรียบร้อย นี่ระดับตรงนี้นะครับ new high ถ้าดูภาพใหญ่ย้อนกลับมาอีกสักนิดนึงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้เขาก็ new high เหนือ high ตรงนี้ไปแล้วนะครับ แสดงว่าดาวโจนส์เนี่ยมี new high แล้วเรียบร้อย ก็กลับเข้าสู่สถานะขาขึ้น เหมือนมันจะ error อยู่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้มันบอกว่าเว็บมันมีปัญหา เนี่ยครับ ถึงขั้นเว็บมีปัญหาเลยนะ แต่ผมเปิดกราฟทิ้งไว้เมื่อกี้ก็จะเห็นว่าตัวดาวโจนส์เนี่ยทะลุขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็กลับเข้าสู่สถานะของฝั่งขาขึ้น อันนี้ก็คือของดาวโจนส์ก็ขึ้นต่อ แต่ก็ต้องระวังอะไร ระวังสัญญาณ false break false break ตรง high ตรงนี้ครับ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยข่าวดี คือข่าวดีมาเต็มไปหมดเลย สิ่งที่ผมกังวลก็คือกังวลเรื่องของ sell on fact แต่ข่าวดีที่มันเล่นกัน แรงๆตรงนี้ครับ อาการคือมันเป็นอาการแบบ buying climax อะข่าวดีเต็มที่อะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยก็คือระวังการ false break ตรงนี้เนาะ อันนี้คือเตือนไว้นะครับ ไม่อยากให้เราเหลิง ไม่อยากให้เรา ถูกราคามันชี้นำไปนะครับ เพราะผมมองว่าราคาเนี่ยมันนำความคิดเนาะ ตอนราคาลงเนี่ย เราจะกลัวทุกอย่างมันจะมองเป็นเรื่องแย่ มันก็จะเต็มไปด้วยข่าวร้าย แต่เมื่อไหร่ ซึ่งตรงนั้นมันก็จะเป็นจุดต่ำสุด แล้วก็เป็นจุดกลับตัวถูกไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยข่าวดี ราคาขึ้น ตรงนั้นเองอ่ะ มนุษย์เนี่ยมันจะเกิดความโลภความอยากซื้อ มันก็จะ action ไปที่ราคาถูกไหมครับ ราคาก็จะเกิดอาการ overbought หรือ buying climax ซึ่งตรงนั้นเองอ่ะก็มักจะเป็นจุดกลับตัวเช่นกัน จุดที่คนกลัวที่สุดก็จะเป็นจุดต่ำสุด จุดที่คนโลภที่สุด คนกล้าที่สุดเนี่ย ทุกอย่างเต็มไปด้วยข่าวดี ก็จะเป็นมีโอกาสที่จะเป็นจุดสูงสุดเช่นกัน ดังนั้นแล้วตรงนี้ผมก็มองว่าต้องระวังเนาะไม่ใช่ว่าเห็นข่าวรงข่าวดี ดาวโจนส์ขึ้นแรงอันนี้ มันขึ้นก็คือดีครับ แต่ให้ระวังด้วย ระวังการเล่นของเราอย่าไปไล่ราคาที่สูง เพราะมีโอกาสที่เราอาจจะเจอสัญญาณกลับตัว sell on fact หรืออาการ false break ได้นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็เตือนไว้นะครับ ก็ถือว่าเราเตือนกันเนาะ กลับมาที่ ผมเตรียมไว้อีก นี่ดาวโจนส์บวกไปแล้วก็คือ มองขึ้นต่อแหละนะครับ แต่ก็ระวังสัญญาณ false break ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะสวนทางกับทิศทางของทองคำนะครับ วันก่อนเนี่ยทองคำเนี่ยมีการเบรกทะลุแนวต้านนะครับ ผ่านเส้นแนวโน้มขาลง แล้วก็กลับสู่สภาวะของขาขึ้นได้แล้ว แต่วันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันตรงกันข้ามเลยครับ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะว่ามันกลายเป็นสัญญาณกับดัก อะไรครับ กับดักกระทิง เพราะมันเกิดสัญญาณ false break ตรงนี้ แล้วก็ทุบลงไปอย่างรวดเร็วเลย ก็จะเห็นว่าวันนี้ครับทองคำลบไปประมาณ 80 เหรียญหรือลบเกือบ 4% ไอ้ตรงนี้ตอนนี้ครับทองคำจะถูกมองว่าเปลี่ยนกลายเป็นขาลง เพราะว่าการ false break ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทองคำถ้ามีอยู่ก็ต้องขายต้อง stop loss ออกไปตามแผน ใครเล่นทองคำ ก็เอาใจช่วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ มันเป็นจุดที่ต้องขายทิ้งแล้ว ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ต้องขายทิ้งลงมา เพราะว่ามันเจอการ false break นะครับ เอาไม่อยู่ แล้วก็ไหลลงมาแรงมากนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยมันก็ต้องถ้ามีฝั่ง long ก็ต้องขายไปก่อน ส่วนฝั่ง short ก็คงต้องถือ run trend ไปก่อนถูกไหมครับ ทองคำเสร็จแล้ว วันนี้เท่าที่เห็น fund flow นะครับ ก็จะเห็นว่าต่างชาติเนี่ยกลับมาซื้อหุ้นไทยประมาณ 2,000 กว่าล้านบาท ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะครับ ที่เราเพิ่งเห็นต่างชาติกลับมาซื้อแรงๆตรงนี้ ตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี เพราะต่างชาติเริ่มกลับมาซื้อ กองทุนไม่ขายโบรกเกอร์ซื้อ ส่วนรายย่อยก็ตรงกันข้ามนะครับ ก็คือขายทำกำไรให้กับต่างชาติไปนะครับ เด้งขึ้นมาก็ขายคืนให้ ลงรายย่อยรับเด้งขึ้นมากำไรรายย่อยขายต่างชาติรับไปต่อ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยจะมองว่า index มีโอกาสกลับขึ้นไป 1,450 จุดได้ไหม มันก็ต้องบอกว่ามีโอกาส เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนกับว่าต่างชาติเพิ่งกลับมาซื้อ มันยังมี room ให้ขึ้นอีก ปกติ ที่ผ่านมานะครับ เวลาต่างชาติกลับเข้ามาเนี่ย มักจะพา index ขึ้นได้ประมาณ 200 จุดนะครับ จากจุดที่เขาเข้านะ จากจุดที่เขาเข้ามาซื้อเนี่ย มักจะพา index ขึ้นได้ประมาณ 200 จุด เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอยู่ประมาณเกือบเกือบพันเกือบเกือบ1,300ถ้าเกือบเกือบ1,300บวกไปอีกประมาณ 200 จุดก็เท่าไหร่ครับ เกือบเกือบ1,500เพราะฉะนั้นประมาณ 1450นะผมว่ามันขึ้นไปได้ ผมบอกว่ามันขึ้นไปได้ที่ประมาณ Index 1450 Index ของ Set Index นะครับ เพราะว่าต่างชาติเพิ่งกลับมาซื้อตรงนี้ ถ้า fund flow มันเข้ามาจริงเนี่ย Index สามารถขึ้นได้ร่วมๆประมาณ 200 จุดนะครับ ซึ่งนับวันนี้ไปแล้ว 25 แสดงว่ามันก็ยังมี room ให้อีกประมาณ 175 นะครับ ก็ราคาเป้าหมายของรอบนี้ถ้า Index จะกลับเป็นขาขึ้นเนาะก็อยู่ที่ 1450 นะครับ ส่วนฝั่งของ future เองเนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นการปิดทำกำไรฝั่ง long นะครับ ที่เขามีการสะสม long มาในอาทิตย์ก่อนหน้า อันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาปิดทำกำไรฝั่ง long ไป แต่เขาซื้อหุ้นเนาะหมายความว่า เขาใช้เงินซื้อหุ้น แล้วก็ปิดทำกำไรฝั่ง long ไปเฉยๆมากกว่านะครับ ไม่ได้ short เพื่อจะทำกำไรฝั่งลงนะครับ แต่เป็นการ ใช้เงินจริงซื้อหุ้นมากกว่า ส่วน TFEX ก็คือลดเหมือนกับลด position ลดขายทำกำไรออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปภาพรวมของ Index เนี่ย ตอนนี้ก็คือ Index อ่ะมันกลายเป็น Index บ้านเราก็คือ Set Index อ่ะมันกลายเป็นขาขึ้น แต่ระยะสั้นก็ระวังเรื่องของ Sell on Fact นะครับ ให้ตามเรื่องของ Fund Flow มากกว่า ดูว่าต่างชาติซื้อไหม กองทุนซื้อไหม แล้วก็ต่างชาติมี long TFEX กลับหรือเปล่า เป็นหลัก ส่วนหุ้นตัวไหนที่มันไล่ราคาขึ้นไปแรงๆ ก็อย่าไปจั่วที่สูงนะครับเพราะมันอันตรายเนาะ เพราะว่าหุ้นนั้นมันถูกไล่ราคาขึ้นมาจาก low หลาย ๆ ตัวก็ไล่ราคาขึ้นมาแรง ไล่ราคาขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ จุดตัวไหนที่เราไม่ทัน เราก็อย่าไปไล่ราคานะครับ เราก็อย่าไปไล่ราคาเนาะ หุ้นที่ผมเห็นว่ามันมีแท่งสวยขึ้นมานะครับ ถ้าสวัสดีครับ มีใครตามในไลฟ์วันก่อนไหม อย่างประเด็นของตัว SPCG นะครับที่ผมให้การบ้านไปวันก่อน อันนี้ก็คือเป็นหุ้นการบ้านนะครับ ที่ผมให้การบ้านไว้ว่าเอ้ยตัวนี้ผมชอบมากเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มเหมือนกับอยู่ในกลุ่มโรงไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ แต่ยังไม่ขึ้นแล้วกำลังจะเบรกประมาณ 20.30 นะครับ ซึ่งในจุดที่ถ้าทะลุ 20.30 ได้มันจะเป็นจุดซื้อ วันนี้มันก็ทะลุขึ้นมาให้แล้ว แล้วก็ขึ้นมาปิด 21.20 ก็ร่วมๆประมาณเกือบๆบาทหนึ่งเลยนะครับ ขึ้นมาวันนี้ ราคาเป้าหมายของ SPCG เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 22.6 ตัวถัดมาผมก็จะเห็นเป็น ICHI เนี่ยจริงๆติดอยู่ในการบ้านมาแล้ว 2-3 วันก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ เพราะผมมองว่าตรงนี้มันคือ double bottom เนี่ยเป็น bottom 1 bottom 2 แล้วก็จะเห็นสัญญาณของการเบรกขึ้นมาตรงนี้ เนี่ยครับวันนี้คืออาการ confirm ว่า ICHI เนี่ยกำลังกลับเข้าสู่สถานะของขาขึ้น โดยที่ราคาเป้าหมายของเขาก็อยู่ที่ประมาณ 12.50 เท่าที่ดูนะครับผลประกอบการของคาราบาวเองเนี่ยก็ออกมาดีเหมือนกันนะครับ ถ้าใครไปดูผลประกอบการนะครับ สรุปผลการดำเนินงานของคาราบาวเนี่ยจากไตรมาสก่อนกำไร 730 ล้าน ตอนนี้ก็ออกมาที่ประมาณ 970 ล้านนะครับ ก็คือโตขึ้นมาประมาณ 200 กว่าล้านบาท ก็แสดงว่ากลุ่มนี้เองเนี่ยผู้นำของกลุ่มอย่างคาราบาวก็ยังโตได้แข็งแรงนะครับ อิชิก็กลับขึ้นมาแข็งแรงเช่นกัน นะครับผมคิดว่า อิชิเองก็ค่อนข้างสวย ส่วนลีโออันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นหุ้นที่ทำธุรกิจอะไรนะ ผมยังไม่ได้อ่าน แต่วันนี้ผมมองว่ามันสามารถทะลุ high ของ IPO ได้ แล้วก็ปิดตรง ปิดพอดีพอดีปิดสวยๆพอดี ผมคิดว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ จากการที่เขาสามารถเบรกแล้วก็ปิดเหนือ high ของ IPO ได้ ปิด 2.74 พอดีพรุ่งนี้ก็คือควรจะขึ้นต่อ แล้วก็ตัวนี้มันจะพังถ้ามันหลุด 3.70 ง่ายๆเลยครับส่วนสำหรับ Leo นะ ถ้าหลุด 3.70 อันนี้พัง แต่ถ้าไม่หลุด 3.70 แล้วดันราคาขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ราคาเป้าหมายของ Leo นะครับ จากเท่าที่ผมตี Fibo ดูนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 3.9 ไปจนถึง 4 บาทนะครับ เหนือจากนี้ก็ 4.20 นะครับ ที่ Fibo 261.8 อันนี้ก็จะเป็นหุ้น Leo กลับมาที่สไลด์ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับ ที่ทยอยประกาศงบการเงินออกมาในไตรมาส 3นะครับ หลาย ๆ ตัวเนี่ยก็โตมากกว่า 50% นะครับ เมื่อเปรียบเทียบแบบไตรมาสกับไตรมาสแต่คนละปีเนาะ ตอนนี้ก็คือเปรียบเทียบไตรมาส 3 ของปีนี้กับไตรมาส 3 ของปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นโตขึ้นมาหลายตัวนะครับ สามารถดูข้อมูลที่เพจของ AdNew นะครับ ก็ เขารวบรวมให้นะครับ ก็จะมีทั้ง BCPG นะครับที่โตแรงเนาะเราก็ลองไล่มาดูกราฟดูนะครับคอตโต้วันก่อนผมเคยให้การบ้านไว้นะครับ ว่าคอตโต้เนี่ยค่อนข้างสวยจากกราฟวันก่อน เดี๋ยวขอดูกราฟแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้มายัง คอตโต้กราฟยังไม่ขึ้นนะครับ เป็นช่วงของการพักตัวพรุ่งนี้มีสิทธิ์ที่จะดันราคาแล้วก็ไล่ราคาขึ้นมาต่อนะครับ ราคาเป้าหมายของคอตโต้เนี่ยถ้ามอง สั้นๆก็ประมาณ 1.45 นะครับ งบออกมาดีนะครับเนี่ยกำไรบวกขึ้นมาเยอะมาก คือมันโตมาตั้งแต่ไตรมาสก่อน และไตรมาสนี้ก็โตต่ออีกนะครับ โตไตรมาสละ 95% 95% นะครับDCC ก็โตมันอยู่กลุ่มเดียวคอตโต้นะครับ แต่กราฟของคอตโต้ดูสวยกว่า เดลต้าไม่แปลกนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าไม่แปลกที่จะขึ้นมาแรง เพราะว่ากำไรเนี่ยโตประมาณ 320% นะครับ หุ้นที่โต 320 หุ้นที่กำไรโต 300%เนี่ย ส่วนใหญ่จะให้ผลตอบแทนหลัก 100% ต่อปี หุ้นที่โต 3 เท่าอะครับกำไรโต 300% เนี่ย ส่วนใหญ่จะราคาจะให้ผลตอบแทน return เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100% ต่อปี อันนี้ก็ไปแล้วเรียบร้อยนะครับเดลต้าเนี่ยขึ้นไปแล้วGPSC เนี่ยไม่แปลกที่ GPSC จะเป็นตัวนำของกลุ่มโรงไฟฟ้ารอบนี้นะครับ เพราะกำไรโตขึ้นมาค่อนข้างแข็งแกร่ง KGI ก็ลองดูกราฟดูขอดูก่อนนะครับ KGI ยังไม่ได้ดูกราฟเนาะ กราฟไม่ค่อยสวยครับ หาฟอร์มการเล่นไหนยาก PT กับ PM วันก่อนผมดู PT ไว้ให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่างบสวยเนาะอันนี้เปิด gap เป็น breakaway gap ขึ้นมา แล้วก็พักตัวแถวๆตรงนี้ ก็มีสิทธิ์ที่จะดันราคาขึ้นต่อเช่นกันนะครับสำหรับตัว PT ถ้าดูเป้า Fibo รอบใหญ่ 261.8 ก็จะประมาณ8บาท3 PM ที่เป็นหุ้นลูก วันนี้ประกาศงบของ PM ออกมานะครับ โตค่อนข้างแรงเนาะ PM โตประมาณ 143% ไตรมาส 2 เองก็โต 160% เห็นไหมครับ โตติดต่อกัน 2 ไตรมาสนะครับ ส่วนราคาเนี่ยมันเป็นเบรกถ้วยขึ้นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มีการซื้อหุ้นคืนในกระดานแล้วก็ดันราคาขึ้นมารอบนี้ เป้าหมายก็คือประมาณ 9 บาทครับสำหรับตัว PM ส่วนจังหวะซื้อผมก็ว่ามองยากเหมือนกันนะครับ SCC Singer พวกนี้คือหุ้นที่โตสวยเหมือนกันตัวโตสวยทั้งหมดนะครับซิก้านี่ก็ขึ้นเด่น TNP ก็ขึ้นเด่นทั้งหมด ส่วนประเด็นสุดท้ายที่ผมหยิบมาฝากนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ปึ๊บปึ๊บ <laughs> อันนี้ผมยังทำไม่เสร็จเพราะว่าหุ้นมันเยอะจริงๆผมก็เลยเว้นไปนะครับไม่ได้ให้อะไรเยอะมากเท่าไหร่หุ้นการบ้านที่เตรียมไว้วันก่อนอันนี้งบ อันนี้มีเรื่องของข้อผิดพลาดนะครับที่อะไรนะครับจะมีการฟ้องร้องนะครับไทยคมก็ลงไป SMT ก็เป็นฟอไปนะครับจะมี MGT เนี่ยประกาศงบออกมาโตต่ำกว่าคาดราคาลงถ้าเราเห็นว่าราคาลงแปลกๆเปิดมาแล้วมันเปิดแก็บลงมาแดงๆอ่ะลบ 5% ลบ 6% คัดทิ้งเลยครับวันก่อนที่ TACC ลงมาก็คัดทิ้งเหมือนกันตอนนั้นผมก็คัดทิ้งไปนะครับ TACC เปิดโดดมาตอนเช้าผมคัดทิ้งหมดเลย MGT เปิดโดดมาเปิดโดดลบ แปลกๆเนี่ยคัดทิ้งหมดเลยถ้าไม่คัดทิ้งก็จะโดนนะครับเพราะฉะนั้น MGT เนี่ย กับ TACC ก็จะเป็น case study ที่ว่า งบออกมาไม่ดีโตต่ำกว่าคาดแล้วเปิดกระโดดลงอ่ะคัดทิ้งทั้งหมด สำหรับดาวโจนส์วันนี้เท่าที่ผมตามข่าวนะครับ แล้วก็จากโบรกของ CS CGS CIMB นะครับ บวกขึ้น บอกว่าอันเนี้ย ที่เห็นดาวโจนส์บวกแรงๆนะครับ เขาบอกว่าหลังตัว P ผมอ่านชื่อไม่ออก P Fixer นะครับ เปิดเผยผลการทดสอบวัคซีนโควิด -19 เนี่ยที่พัฒนาร่วมกับนี้เนาะก็มีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิดเนี่ยสูงถึง 90% โดยก่อนหน้านี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าวัคซีนโควิด -19 เนี่ยควรมีประสิทธิภาพอย่างน้อย 75% แต่เนี่ยครับผลมันออกมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงถึง 90% แสดงว่ามันมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับในการป้องกันโรคเรื่องของโรคโควิดนะครับก็มีคอมเมนต์เพิ่มเติม มีความเป็นไปได้สูงที่จะเห็นว่า fund flow เนี่ยจะเข้าอย่างต่อเนื่อง ต่างชาติซื้อสถาบันซื้อ อันนี้คือสิ่งที่เขาคาดหวังไว้นะครับ ว่าจะมี fund flow ทั้งของต่างชาติแล้วก็ของสถาบันนะครับที่เข้าซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนหุ้นกลุ่มที่อาจจะน่าสนใจต่อจากนี้นะครับ เพราะว่าวัคซีนมันเริ่มออกมาแล้ว เราอาจจะเห็นแรงซื้อกลับของกลุ่มที่เป็น tourist นะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมินเอราวันนะครับ AOT อะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเห็นแรงซื้อกลับ ส่วนหุ้นที่ต้องระวังนะครับ ในขณะที่เราเห็นว่าวัคซีนประกาศออกมาว่ามีประสิทธิภาพสูงแล้ว ส่วนหุ้นที่ต้องระวังหรือว่าตรงกันข้ามเลยก็คือ หุ้นกลุ่มยาง ที่ผลิตถุงมือยาง ไม่ว่าจะเป็น STGT หรือ STA ถึงแม้ว่างบไตรมาส 3 จะออกมาดีเนี่ย แต่ ราคาเนี่ยมันจะเล่นล่วงหน้านะครับ ราคาไม่ได้เล่นกับสิ่งที่เป็นอดีตแต่มันเล่นกับล่วงหน้า เพราะฉะนั้น ตรงนี้เองเนี่ยผมเข้าใจว่า มีคนรู้เหมือนกัน ผมว่าวงในเนี่ยรู้ก่อน คนที่คลุกคลีอยู่ในธุรกิจอะรู้ก่อน ซึ่ง วิธีที่เขารู้ก็คือเขาชิงขายแต่วันนี้ครับ ชิงขายแต่วันนี้ เพราะว่ากราฟอะครับ มันหลุด uptrend แล้วก็หลุดแนวรับประมาณ 33 บาท ซึ่งถ้าอยู่ในกลุ่มไลน์ที่เรียนกับผม ผมก็จะให้คำแนะนำเป็นขายก่อน แล้วค่อยว่ากันใหม่ เพราะว่าตรงนี้มันหลุดมันไม่สวยแล้ว แสดงว่าคนขายที่ทำให้กราฟหลุดลงมาตรงนี้ ก็ถือว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้วงใน รู้ว่าวันนี้จะมีการประกาศนะ ก็เลยชิงขายออกมาก่อน รวมถึงตัว STGT เนี่ยที่เห็นเป็นอาการแบบแปลกๆ ฟอไปฟอมานะครับ แล้ววันนี้ก็ปิดหลุดแนวรับเหมือนกัน ปิดหลุดแนวรับคำว่าปิดหลุดแนวรับเนี่ย คนที่มีเนี่ยคือคัดหมดแล้ว คนที่มีก็คือขายหมดแล้ว คนที่ไม่ขายก็คือไม่ได้ทำตามแผน แล้วก็ไม่ได้ stop loss แสดงว่าที่ การเทรดของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีแผนล่วงหน้านะครับ อันนี้คือ ปิดหลุดหมดแล้ว ปิดหลุดแนวรับ คือวันนี้จะเป็นวันที่ต้องขายที่ราคาปิดอย่างน้อย ช้าที่สุดก็คือขายที่ราคาปิดทั้ง STGT STA นะครับ ราคายางร่วงลงมาแรงก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ราคามันหลุด แต่วันนี้มันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่เฉลยออกมาก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับ ก็ตลาด ก็เป็นแบบนี้ครับ มีอะไรที่เราคาดไม่ถึง มาให้เราเจอเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็วันนี้ก็อัปเดตนะครับ สั้นๆประมาณ 10 นาที หวังว่า จะครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญในวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับในรายการสรุปตลาดสั้น และหุ้นรายตัวเป็นประจำทุกวันวันละ 10 นาทีโดยประมาณ วันนี้อาจจะนานหน่อยประมาณ 20 นาทีนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีหลากหลาย อยากจะให้ข้อมูลครบถ้วนกับพี่ๆที่ติดตามเพจกลับไปเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ